ฉันนอนแล้วมันรู้สึก เออ เจ็บหลังแปลกๆเนี่ย โอ้ย เฮ้ย อย่างนี้ฉันต้องตื่นมาสักหน่อยแล้ว เฮ้ยนี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยทำไมมันเป็นห้องขาวๆแบบนี้ล่ะเนี่ย ฉันจำได้ว่าฉันอยู่ใน ห้องของบ้านฉันไม่ใช่เหรอ เออ เออ แล้วฉันมาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย เออ เดี๋ยวก่อนนะ มีประตูตรงนั้นด้วย แต่ว่าประตูมันใหญ่มากเลยอะ
ค่ะนี่ค่ะ สิบเอ็ดโมงเช้า
โอเคฉันคงจะต้องใช้ชีวิตอยู่ใน
ค่ะ
นี้แหละ โอ้ โห
สิบเอ็ดโมงเช้าเก้าโมง
เฮ้อ เหนื่อยจังเลยอยากหาอะไรกิน
เออ ไม่ใช่สิบเอ็ดโมง มันต้องเช้าสิบเอ็ดโมง
เออ
แล้วสิบเอ็ดโมงเขาบอกสิบเอ็ดโมง
เอ้ย
เออแล้วนี่เช้ามาจาก
แอปเปิลหล่นมาได้ไง เอ้ยแต่ว่ามัน
สิบเอ็ดโมงเช้า
เออ
แตกไปแล้วอะ
แล้วสิบเอ็ดโมงเย็นได้ไง
เออ
เออ
เดี๋ยวกัน
ทีนี้มีสิบเอ็ดโมงเช้าสิบเอ็ด
โอ้
สิบเอ็ดโมงนาฬิกา
ฉันเพิ่งจำได้
สิบเอ็ดโมงยังมีเช้าอยู่ไม่เช้าแล้วเที่ยงแล้ว
อ๋อ ลืม เออ ทำเป็นว่าทุกคนไม่เห็นแล้วกัน โอ้ ฉันลืมไป กระเป๋าใบนี้ ของฉันมีอาหารอยู่นี่นะ เออ ไหนขอลองดูหน่อย โอ้ ฉัน ฉันรู้แล้ว นี่จะช่วยฉันได้ นี่ไง เค้ก ช่วยฉันได้แน่นอนเลย ขอบคุณมากนะเจ้ากระเป๋า เฮ้ย กินเลยอ่ะคือ เค้กโดนหน้าเออ เออ ไม่เป็นไรยังเหลืออีกในกระเป๋า เออ ฉันมียาในกระเป๋าอยู่ไหนก็ลองดู
ไม่มีครับ
หน่อยสิ นี่ไงยา อือ
ไม่มีครับ
โอ้โห เยี่ยมมากเลยกระเป๋าอันนี้ เอ๊ะ
ไม่เคย
เย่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  อืม อืม
อืม
เออ แต่ว่า ฉันรู้สึกว่ามัน ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันรู้สึกว่ามีเสียงอะไรในหัว จะเลือกอะไรดี ฮะ เสียงอะไรอ่ะ คุณจะเลือกอะไร ระหว่างเกมต่อยมวย กับ กับเกม เกม เกมซ่อนหา โอ้ เอ่อ ฉันขอเป็นเกมต่อยมวยแล้วกัน ได้ คู่ต่อสู้ของคุณ คือไอ้แตงโม โอ้ คู่ต่อสู้ของฉันนี่
ครับ
โอเค ได้เวลาต่อยแล้วสินะ โอเค
ครับ
สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ วี่เยอะ เฮ้ย ไปเลย
ครับ
เฮ้ย ไอ้นี่มันต่อยได้ด้วย เฮ้ย นี่แกเป็นใครกันนะอือ
ครับ
ฉัน ฉันรู้ว่ามีแค่ฉัน แค่คนเดียวไม่ใช่เหรอ อือ
ครับ
ในห้องเนี้ย อีตายซะ อือ ฉัน เออ
ครับ
โอ้โห มันโจมตี
กรุงเทพครับ
ไม่แรงมากแฮะ เปิดโหมดรักษาอัตโนมัติ
ครับ
เปิดโหมดรักษาอัตโนมัติ
แปดสิบเก้าทับหนึ่งศูนย์สี่
เฮ้ยนั่นมันอะไรน่ะ โอ้ โอ้
พญาสุเรน
ยารักษานี่เอง
คลองหนึ่งซอยแปด
ต่อไปคู่ต่อสู้ของคุณก็คือ
คลองหนึ่ง
ข้าวโพดแมน
ซอยแปด
โอ้นี่แกนะคิดว่าจะสู้ฉันได้เหรอ และคุณ
เออตอนนี้อ่า
จะได้
บางชันหรือคลองสามวา
อาวุธใหม
คลอง่สามวา บาง
นั่นก็คือ
บางชันคลองสามวา
มีดเล็กๆ โอ้เยี่ยมเลย
ใช่ใช่
อ่า แกน่ะตายซะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
ใช่ใช่เขตคลองสามวา
โอเค ทำเป็นว่าไม่เห็นฉากนี้แล้วกันทุกคน
รหัส รหัสหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง
อย่าเพิ่งเห็นฉากนี้นะ
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์
โอเค เอ่อ โอเค ลืมตาได้ สาม สองหนึ่ง
ครับ
เริ่ม อ่าฮะ
ครับ
แกน่ะ ตายไปซะ
ครับ
เอีย เสียบผิดวิธี
ครับ
แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ยังมีแขนอีกแขนอยู่
ครับ
มานี่ซะ
ของคุณอะไรนะคุณวิภาครับ
โอเคทำเป็นว่าไม่เห็นฉากนี้เหมือนเดิมแล้วกันท่านผู้ชม
โอเคโอเค
อย่าเห็นฉากนี้เลยเถอะเออ อย่าเห็นฉากนี้ โอเค ไปต่อ
ที่ผมทำอะไรนะวิภา
ไป นี่ แกน่ะต้องตาย ตายซะ อุ้ยในที่สุดก็ตายแล้วฮะเออ แต่ว่าของกิน เดี๋ยวก่อนนะ ฉันลืมไป เค้กก้อนนั้นคือของกินอันสุดท้ายของฉันแล้ว แล้วฉันจะได้ของกินจากไหนล่ะเนี่ย
วิภา คนนี้
ไว้เจอกันใหม่ในวันที่สอง เปิดระบบรักษาอัตโนมัติ เปิดระบบรักษาอัตโนมัติ เปิดระบบทิ้งอัตโนมัติ โอ้ ได้เวลานอนแล้วฮะ เฮ้ยทุกคนฉันเห็นอะไรบางอย่าง
ฉันไม่ damage ก็รู้สึกตาวาว
เออ ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างไม่ใช่เห็น
อืมเห็น damage แล้วตาวาว
เออ ตอนนี้มันก็มืดมากแล้วอะ ตอนนี้มันตีสามแล้ว แต่ว่าฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เป็นเสียงกรีดร้อง
เกมชิงต้องหลักล้านไปแล้ว
แบบอ้าแบบเนี้ยแหละ แต่ว่าฉันไม่รู้ว่ามัน หมายความว่ายังไง เออ แต่ฉันคิดว่าฉันควรนอนและ ลืมเรื่องนั้นไปได้แล้ว เฮ้ย ตื่นมาในวันที่สองแล้ว วันนี้ อะไรอะ อะไรเนี่ย เออ ในวันนี้ฉันก็ตื่นมา แต่ว่ามีบาดแผลอะไรสักอย่าง
มันเตะมึงอ่ะ ที่มันเตะคนใช่ไหม
เฮ้ย มีบาดแผลอะไรสักอย่างที่ข้างหลังคอฉันอะนะ แต่ว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอะ เออ เดี๋ยวก่อนนะ เสียงในหัวมาอย่าง มาแล้ว เออ เสียงในหัวมาแล้ว โอเค เสียงในหัว ฉันอยากเล่นอะไรสักอย่างอะ ว่ามาเลย เล่นมวย เล่นต่อยมวยเหมือนกัน
เจริญจริง
วันนี้ต่อยมวยไม่ว่าง นะ เออเหรอ โอเค งั้นก็ งั้นก็ทิ้งมีดก่อนละกัน ทิ้งมีดอัตโนมัติ โอเค เอ๊ะ แกไม่ได้เก็บมีดไว้หรอ โอ้ เก็บไว้ เหลืออีกเยอะ ก็เลยทิ้งไป โอ้โห แย่เลย โอเค แต่ว่า อืม เออ อ้อ เกมอีกเกมหนึ่งไง ซ่อนหาใช่ไหม ใช่แล้ว เกมซ่อนหา โอ้ เออ แล้วสาเหตุที่เกมต่อยมวยเนี่ยไม่ว่างเพราะอะไรเหรอ อ๋อ เพราะว่ามีคนกำลังเล่นเกมนั้นอยู่แล้ว เขาเล่นในวันนี้ไปแล้ว คนอื่นเลยเล่นไม่ได้จนกว่าจะรอวันหน้า โอ้ เหรอ ใช่แล้วแหละ แล้วก็ซ่อนแอบ โอเคนะ แล้วใครจะเล่นกับฉันล่ะ ก็ฉันนี่ไง ฮะ โอเค เดี๋ยวนายไป ไปซ่อนก่อนนะ ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเป็นฝ่ายซ่อนเหรอ แล้วทำไมไฟมันเป็นแบบนี้ล่ะ อ๋อ อันนั้นก็แค่ปิดไฟนะ <coughs> อ๋อเหรอ งั้นฉันขอไปซ่อนก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะต้องไปซ่อนแล้ว เฮ้ย อืม เออ ซ่อนตรงนี้แหละ สามารถก่อสร้างได้ด้วยนะ นายจะก่อสร้างไหมล่ะ โอเค ก่อสร้าง เป็นเหล็ก และกัน นี่ แล้วก็อิฐ โอเค ฉันก่อสร้างเสร็จแล้ว ฉันก็แค่แอบใช่ไหม โอเค แอบอยู่ในนั้นแหละ โอเค ต่อไปนี้จะมีเสียงนับ โอ้ เหรอ สิบ โอ้ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วิแกตาย เฮ้ย นั่นอะไรอะ ตัวอะไรวะนั่นอะ เฮ้ย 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 แกนะต้องตาย เออเออฮะ นั่นนั่นฝันเหรอ ฮะ เสียงในหัวยังอยู่ไหม ยังอยู่ อ้อ แล้วเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ มันก็แค่ฝันน่ะ เออ เดี๋ยวก่อน นี่ฝันร้ายมากมากเลยแฮะ โอเคแล้ว ต่อยมวยวันนี้ เออ ต่อยมวยได้หรือเปล่า อ้อ ได้สิ โปรดติดตาม อี พี หน้า